ถ้าคุณชอบฟังเรื่องผี เรื่องลี้ลับ เรื่องหลอนๆ ไม่ควรพลาดกับเรื่องนี้ครับ คลิปนี้ขอขอบคุณ Flame Hair Tonic ลดผมร่วง ผมบาง เจ้าของเดียวกันกับเฟิร์มเซรั่ม ถ้าสนใจ add ไลน์ @firm ไปหลอนกันครับ สายต่อไปเป็นสายของ มะเหมี่ยว Talking Ghost นะครับ ชื่อเรื่องน่าสนใจตั้งชื่อเรื่องว่าคุณไสยแมวดำ นะครับ เกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงราย เรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีคนฝากเล่ามา แต่ผ่านมาสักประมาณ 5-6 ปีแล้วเกิดขึ้นที่เชียงรายนี่แหละนะฮะตั้งชื่อเรื่องคุณไสยแมวดำคืออะไรอะครับ
อ๋อ หนูเริ่มเลยนะคะ
ได้จ้ะ
คือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของน้องที่ทำงานที่เขาเล่าให้ฟังค่ะ
อืม
ต้องเริ่มตั้งแต่ตอนที่แบบ เราทำงานด้วยกันในคลินิก
ครับ
ในเชียงรายเนาะ
ครับ
แล้วก็พอดีวันนั้นอะ พวกหนูไม่มีอะไรจะทำอะ บางคนก็เล่นโทรศัพท์บางคนก็แบบ ดูหนังอะไรกันไป
อืม
แล้วหนูก็เลยแบบ คือที่จริงอะที่ทำงานมันก็มีเรื่องเล่าเหมือนกันแต่ว่า หนูก็อยากรู้ด้วยว่าพวกน้องๆเจออะไรกันบ้างไหมอย่างเงี้ย
อาๆ
หนูก็เลยถามว่า มีใครเนี่ยเคยแบบมีเรื่องราวแบบ เรื่องผีหรือว่าเรื่องลี้ลับอะไรแบบนี้บ้างไหมเคยเจอบ้างไหมอย่างเงี้ยหนูก็ถามน้องเขา
อืมอืม
แล้วทีนี้น้องเขาคนหนึ่งอะน้องก็ พูดออกมาเลยว่าแบบ คือบ้านของเขาอะ คุณตาคุณยายเขาเป็นพวกที่แบบเล่นคุณไสยอะไรแบบนี้ค่ะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็เหมือนกับว่า ไม่ใช่คุณตาคุณยายสิก็เป็นคุณปู่กับคุณย่าเนาะ
อาๆ
แล้วบ้านของน้องเขาอะอยู่กลางสวนเลย เป็นสวนลำไยสวนอะไรพวกนี้ค่ะ
อา
แต่บ้านน้องเขาก็เป็นบ้าน สองชั้น
ครับ
กึ่งไม้กึ่งปูน
อืม
แล้วเหมือนกับว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านของคุณย่าเขา
อืม
แล้วพอดีว่าช่วงนั้นน่ะ คุณย่าเขาไปแต่งงานใหม่
ครับ
แล้วอยู่อีกอำเภอนึง น้องเขาก็เลยแบบอยู่บ้านหลังเนี้ย กับคุณพ่อแล้วก็น้องสาวอีกคนนึง
อืม
แล้ว เหมือนกับว่า ตอนนั้นน่ะมันมีเพื่อนของน้องเขาเนี่ยมาเที่ยวที่บ้านเขา
อา
แล้วน้องเพื่อนของน้องคนนี้เขาก็แบบเป็นคนที่มีเซนส์
ครับ
คือเขาจะเจอเขาจะเห็นอะไรบ่อยมาก
อืม
ซึ่งแต่ตัวน้องเขาอะเป็นคนไม่มีเซนส์เลยนะ
ครับ
แล้วเขาแบบ มองไปตรงที่แบบหน้าต่างชั้นสองค่ะ
อืม
คือมันก็จะเป็นห้องนอนของเขาแหละแล้วก็มันจะมีโต๊ะเครื่องแป้งอยู่ข้างๆแล้วช่วงเวลาที่เขามองลงไปตอนนั้นคือมันเป็นช่วงเวลาที่โคเพอะพี่
ครับ อืม
สักประมาณ6 โมงกว่าได้
ครับ
คือเขามองไปนะเขาเห็นแบบ แมวดำ
อา
มันไต่กำแพงอยู่
อืม
ซึ่งที่แบบด้วยความที่แบบมันเหมือนไส้เนาะเขาก็เลยทำแบบ เอากระดาษมาขยำขยำเพื่อเป็นลูกบอลนะคะ
อ้อ
แล้วก็เขวี้ยงใส่มัน
ครับ
คือแบบเขาเรียกให้มามันก็ไม่มาไม่มองไม่สนใจอะไรเลย
อืม
หรือเขาเอากระดาษเขวี้ยงใส่ปุ๊บแล้วไอ้แมวตัวนั้นมันก็หันหน้ามา แล้วซึ่งดวงตาของมันนะพี่นัท เป็นสีแดง
อ้อ
พอมันหันหน้ามาปุ๊บมันก็กระโดดลงกำแพงไป
ครับ
แต่ มันกลับกลายเป็นแบบว่าหายเข้าไปในมุมมืดปุ๊บ มันเหมือนกับมีร่างดำๆ
หือ
ไต่ขึ้นมา
เหรอตรงมุมที่แมวกระโดดไปอะนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะมันจะเป็นแบบมุมตรงข้างหลังบ้านเลยน้องเขาบอกอย่างนี้
อา อา อา
ปุ๊บมันก็ไต่เสาขึ้นมา ซึ่งน้องเขาก็เห็นแบบหางตา แล้วเขาก็แบบมันตัวอะไร สักพักมันก็ไต่ไต่ไต่ขึ้นมาปุ๊บ ไต่มาจนถึงแบบ ตรง มันจะเรียกอะไรตรงหลังคาเขาที่มันยื่นออกไปอะ
อืม
ซึ่งมันอยู่บนหัวเขาพอดีเลย
เดี๋ยวนะ
เขาก็เงยหน้า
มันเป็นตัวอะไรยังไงไต่ขึ้นมาลักษณะ
มัน ลักษณะเป็นคน
คนเลยเหรอเออๆ
ร่างดำๆเลย ใช่ค่ะเป็นร่างดำ
ๆอ้อ
มีตาแดง
อ้อ
ไต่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 ขึ้นมาไต่ข้ามฝาขึ้นมาแบบแล้วจนมาถึงกับตรงที่ไอ้เขาเรียกอะไรกันค่ะ หลังคาที่มันมุงลงมา
อา
เพดานใช่ไหม
ครับ
นั่นแหละแต่ว่ามันอยู่ตรงนอกหน้าต่างซึ่งน้องเขาก็ยืนตรงหน้าต่าง แล้วน้องเขาก็เงยหน้าขึ้นไปดู แล้วสักพักไอ้ตัวนั้นอ่ะมันก็มองจ้องลงมาคือตาสบตากันเลย
อ้อ
ห่างกันไม่กี่เมตร
ครับ
แล้วน้องมันก็อึ้ง ค้างอยู่ตรงนั้นอ่ะไอ้ตัวนั้นก็ค้างอยู่ตรงนั้นเหมือนกัน
อืม
แล้วน้องมันก็หันหน้ามาหาเพื่อน แล้วเพื่อนมันก็บอกว่า มึงอย่าพูดนะ แล้วน้องมันก็เลยบอกว่าใช่ใช่ไหม แล้วเพื่อนเขาก็ตอบ แค่นั้นแหละปิดประตูหน้าต่างเลย
อา
แล้วพอสักพักนึงน้องมันก็อยากรู้ว่ามันยังอยู่ตรงนั้นอยู่ไหมใช่ไหมล่ะ น้องเขาก็ค่อยๆเปิดหน้าต่างไปแล้วเงยหน้าขึ้นดูคือก็ไม่มีอะไรแล้ว ซึ่งบ้านสวนเขามืดมาก
ครับ อ้อ
บริเวณแบบรอบข้างไม่มีแบบบ้านหลังอื่นเลยอ่ะ
อืม
ซึ่งเป็นบ้านเขาหลังเดียวตรงกลาง
ครับ
แล้วหลังจากนั้นก็เขาก็แบบเจออะไรบ่อยๆ ที่บ้านหลังนี้ค่ะแต่ปัจจุบันเขาก็ยังอยู่บ้านหลังนี้อยู่
อืมครับ
ส่วนคุณยายส่วนคุณย่าเขาค่ะ หลังจากที่คุณตาเขาคุณปู่เขาเสียไปแล้วเนี่ย ก็เหมือนกับว่า คุณย่าเขาไม่ได้เลี้ยงผีต่อนะคะ
อ๋อนั่นสรุปแล้วมีคนที่บ้านหลังนั้นมีคนเลี้ยงผีถูกไหมครับ
เหมือน ใช่ใช่
อา
ก็คือคุณย่ากับคุณปู่เขาเนี่ยแหละเขาเป็นคนเล่นของเป็นคนที่แบบเล่นคุณไสยแต่เขาไม่ใช่สายขาวเขาเป็นสายดำ
ครับ อืม อืมๆๆๆ
แล้วหลังจากที่แบบคุณย่าเขาไปอยู่กับคุณปู่อีกจากอำเภอนึงนี่นะคะ พอคุณปู่เสียเขากลับมาอยู่บ้านหลังนี้
ครับ
ซึ่งตอนนี้คุณย่าก็ยังอยู่
อ้อ
แล้วคุณย่าหลังจากที่กลับมาอยู่เนี่ย เขามีอาการที่เปลี่ยนไป
ครับ
พฤติกรรมต่างๆของเขาเปลี่ยนไปหมดเลย แล้วซึ่งน้องที่ทำงานเนี่ยสองคนเนี่ยที่เป็นคนเล่าให้หนูฟังเนี่ย เขาบอกว่าเขาไม่สนิทกับย่าเขาเลย
อืม
เหมือนเป็นคนแบบ เหมือนเป็น ถ้าแบบยังไงอะคือถ้าอยู่บ้านด้วยกันมันก็ต้องทักกันใช่ไหมคะแต่นี่เขาไม่ทักอะไรกันเลย
อ้อ
กินข้าวก็แยกสำรับกันไม่กินด้วยกัน
ครับ ครับ
แล้วก็คุณย่าเขาจะทำอาหารกินเอง ทุกอย่างเขาจะทำกินเองหมด
คือหมายความว่าอยู่บ้านเดียวกันแหละแต่ว่าไม่ได้คุยกันไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกันน่ะอะ
ไม่ใช่ไม่เชิงว่าไม่ดีเขาก็ไม่ได้ทะเลาะกันนะคะแบบ
อา
เขาไม่สนิทอย่างนี้ดีกว่า
อาไม่สนิทกัน
ใช่แล้วแบบคุณย่าเขาอะแบบบางครั้งเขาจะคุยคนเดียว
อืม อ้อ
แล้วหนูก็เลยถามน้องว่า น้องเคยถามย่าไหมว่า แต่เขาคุยกับใครเขาก็บอกถามหนูถาม แล้วย่าบอกว่าไงเขาก็บอกว่า คุยกับผี
อุ๊ย
บอกตรงนี้เลยคุยกับผี
อ้อ
แล้วน้องมันก็ไหนย่าผีไม่อยู่ไหน ก็นั่งตรงข้างนี่ไงไม่เห็นไงนั่งอย่างนี้
เหรอ อุ๊ย
ทีนี้
อืมๆ
คือย่าเขาพูดมาเลย แล้วเขาก็จะคุยอย่างเงี้ยทุกวัน บางครั้งก็เดินไปตรงหลังบ้านเปิดหน้าต่างออกไป แล้วก็คุยอะไรไม่รู้
อ้อ
มองลงไปข้างล่างแล้วก็คุย
อ้อ
แล้วก็ประมาณสักเนี่ยทุกวันนี้ก็เป็น คือตอนตี 3น้องเขาอาจจะนอนอยู่ตรงกลางบ้านเลยคือกลางบ้านก็เป็นทีวีใช่ไหมคะน้องเขาก็ปูที่นอนนอน
ครับ อืม
แล้วก็กลางมุ้งคุณย่าเขาอะ ทุกตี 3เป๊ะเลย เขาจะมายืนดูหลานสองคนเขาเนี่ย ยืนมองแล้วก็ จะเดินออกไปตรงข้างๆแล้วก็บอกว่า พวกมึงอย่ามายุ่งนะอันนี้สองคนนี้หลานกู มึงห้ามเข้ามายุ่งนะ
อือ เหรอ
ใช่เพราะว่าน้องมันอะสะดุ้งตื่นมาแล้วแบบจะเห็นแบบคุณย่าเขายืนจ้อง จ้องเฉยๆเลยไม่พูดไม่จาแล้วจ้อง
เออๆๆๆๆครับ
แล้วหลังจากนั้นก็จะเดินเฉียงออกไป ตรงประตูทางออกอ่ะประตูบ้านแล้วก็เปิดออกไปแล้วก็คุย บอกพวกมึงห้ามมายุ่งนะมึงสองคนหยุดเลยไม่ต้องขึ้นมา สองคนนี้หลานกู
อ้อ
เขาพูดแบบนี้เลย แล้วเขาจะเป็นแบบนี้บ่อยมาก
อุ๊ย
แล้วก็ประมาณเขาบอกว่าถ้าประมาณ5 ทุ่มเที่ยงคืนอ่ะ ไม่รู้ว่าคุณย่าเขาลงจากบ้านไปทำไมแล้วเดินไปทางหลังบ้าน
อืม
แล้วก็หายไปประมาณสักครึ่งชั่วโมง แล้วก็กลับมาเป็นอย่างนี้ทุกคืน
ครับ เหรอ อุ๊ยอย่างงี้น่ากลัวนะถ้าอยู่กับคนในบ้านแล้วเป็นแบบเนี้ย
ใช่ค่ะ ก็ว่าขนาดน้องมันยังกลัวเลยมันไม่กล้าเข้าใกล้ย่ามเลยอ่ะ
เออ เออ โอ้โฮครับ เออ
มันมีหลายเรื่องที่น้องเขาเล่าให้ฟังที่จำไม่ได้
อืม อืมโอเคก็โดยรวมก็ประมาณนี้ถูกไหมมะเหมี่ยว
ใช่ใช่ค่ะประมาณนี้เลย
นะ คือโอ้โฮเสียดายมากเสียงมันค่อยอะมันเบาพี่ต้องพยายามฟังมากเพราะว่าด้วยความที่ใส่ small talk ด้วยถูกไหม
เบาค่ะทำไมพี่ไม่ทักหนู
ฮะ
ทำไมไม่ทักหนูจะได้แบบพูดเสียงดังขึ้น
ไม่เป็นไร ทีนี้เนี่ยด้วยความที่ถ้านึกตามสภาพก็คือบ้านหลังเนี้ยอยู่ที่เชียงรายอยู่ในสวนด้วยซึ่งโอเคแหละมันอาจจะเป็นบ้านไม้ถูกไหมครับ
ใช่ใช่
แล้วก็มันบ้านไม้ทั่วไปเนี่ยพอขึ้นไปมันก็จะเป็นห้องโถงโล่งๆถูกไหม
ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็แบบมีห้องเป็นห้องส่วนตัวอยู่สองห้องข้างบน
ที่ อา ทีนี้ประวัติเดิมของบ้านหลังนี้ก็คือคุณตั้งแต่รุ่นคุณปู่คุณย่าแล้วเขาเลี้ยงผีเอาไว้
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็พอ ท่านเสียเนี่ยก็ไม่มีใครที่จะเลี้ยงต่อหรือว่าดูแลต่อถูกไหมพวกวิญญาณสัมภเวสีพวกเนี้ยก็จะเร่ร่อนอยู่แถวๆบริเวณนั้นแหละ
ค่ะ
นะครับแต่ว่าวันนั้นน่ะเหมือนกับเพื่อนเพื่อนเราถูกไหมเอาเหมือนกระดาษเนี่ย เขวี้ยงแมวดำนะฮะแล้วแมวดำมันก็กระโดดไปที่มุมมืดมุมหนึ่งนะฮะหลังจากนั้นไม่นานมันกลายเป็นเหมือนกลุ่มควันกลุ่มมวลที่มันดำๆอะ
ใช่ค่ะ
ปีนกำแพงขึ้นมาตรงถึงเพดาน เท่านั้นก็ว่าน่ากลัวแล้วนะพี่ว่าคุณย่าป่ะ ท่าน
ไม่ใช่ค่ะคือตอนนั้นที่น้องเขาเจออ่ะ
ไม่ใช่หมายความว่า คุณย่าที่เห็นแบบชอบไปคุยกับอะไรก็ไม่รู้อะถูกป่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
พี่ว่าเขาน่าจะรู้แหละเขาน่าจะเห็นแหละเพราะ
แล้วแบบ
อย่างที่มะเหมี่ยวบอกว่าเพื่อนเราบอกว่าทุกตี 3ย่าจะตื่นมาคุณผู้ชมลองนึกภาพสิผมนึกภาพแล้วผมขนลุกนะบ้านไม้นะแล้วก็มีเด็กสองคนนอนอยู่กลางบ้านถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ลืมตาขึ้นมาทุกตี 3จะเห็นคุณยายอ่ะไอ้คุณย่า เหมือนกับชะโงกหน้ามามองอยู่อ่ะ แล้วพอมองเสร็จหลังจากนั้นก็เดินไปอีกมุมมุมหนึ่งแล้วก็บอกว่าสองคนนี้อย่ายุ่งนะหลานฉันเอง หูยเนี่ยขนลุกจริงๆเนี่ย เพราะนั้น
คือน้องมันจะตื่นมาเนี่ยตอนตี 3 แบบบ่อย้มาก
โอ โอ้โอ้
แล้วก็เงยหน้าขึ้นไปข้างบนตรงบนหัวคุณย่ายืนอยู่ข้างบนอ่ะ
ครับ อืมอืมอืม
แล้วแบบก้มหน้ามาใกล้ๆหนูอ่ะ
ครับ
เหมือนแกก็ห่วงนะ
เออ เหมือนแกก็ห่วงแหละห่วงหลานแหละเออแต่ว่าถ้าคนอื่นไปนอนไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเหมือนกันนะ
หนูว่าแกห่วงหลานอ่ะ เพื่อนเขาไปนอนก็เจอ
โอ้โอ้อ้าวอ้าวประมาณนี้แล้วกันมะเหมี่ยวเนาะ
ค่ะ
ขอบคุณมากเลยแล้วนี่หายเหนื่อยหรือยัง
หายแล้วค่ะ
หายแล้วนะ โอเค
<laughs> หายแล้วค่ะ
ขอโทษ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 โทรไปรบกวน
ไม่เป็นไรค่ะ
ได้ครับน้องขอบคุณมากนะเอาพักผ่อนก่อนแล้วก็ยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ค่ะพี่นัทสวัสดีค่ะ
นะครับขอบพระคุณมากนะ
ค่ะขอบคุณพี่นัทเช่นกันค่ะ
จ้ะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ฟังผีแบบสดๆได้ที่ช่องคืนเผาผี Ghost Night ทุกวันพฤหัสและศุกร์ตั้งแต่ 3 ทุ่มเป็นต้นไป